สวัสดีค่ะ
แกงลงทุนเหมือนกินได้ไหมอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
ได้ค่ะ
แกงยิบซักกางเกงยัง
จะซื้ออะไรให้เลย
อะไรนะ
กางเกง
ซักเขาซักกันบ่อย
วันนี้ วันนี้ทำอะไรมั่งเยอะเลย
ๆวันนี้สัมภาษณ์ครับ สัมภาษณ์ลุงก็วันนี้ลง ประมาณสามทุ่มครับ ยาวเลยครับ แกงแกงเสร็จ ได้ได้ครับได้ครับ
อันนี้ให้
ไม่ได้รอแล้วล่ะ
ให้พี่กุ้งน้องไก่
กุ้งน้อง
ใช่เขียนอย่างนี้เลย
มันย้อนแสงมากเลยอ่ะ
ใช่แกงต้องหันมาทางนี้
แกงถ้าจะชอบกางเกงตัวนี้เนาะ
เปล่าครับมันมีอยู่ตัวเดียวครับ
สวยสวย
โอ้ย
อ๋อ
เมื่อวานทำไมเสียงกระซิบอย่างนั้น
เหมือนอารมณ์แบบเล่าเรื่องผีมากเลย
อะไรนะ
มีแชทอ่ะ
มีแชท
ไม่รู้
ไม่ไม่ไม่ใช่เล่าเรื่องผีหรอก
ไอ้ไอ้ตันให้ด้วย
อยู่ก็อยากกระซิบ
เหมือน
อยู่ๆก็
เหมือนโรคจิตโทรมากวน
เออ ฟังตั้งหลายรอบกว่าจะเข้าใจ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นเป็นตรงนี้ติดเปล่าอ่ะ
แล้วพวกพวกเอ่อแซนด์วิชอะไรพวกนี้ทานได้ไหมอะแก
จ้า แซนด์วิชเหรอครับจริงๆก็ทานไม่ได้หรอกครับ
อืม อืมใช่ไหม
ไอ้ไอ้มีอันล่าง
ได้ได้ได้
จ้าขอบคุณค่ะ
ผมไม่รู้จะซื้ออะไรให้เลยอ่ะ
คิดไม่ออกเลยจะซื้อ
ซื้อยากมากเลยอ่ะ
ถ้าคือต้องเป็นอะไรที่เป็นเนื้อล้วนๆนะครับ
ไปกินแป้ง นานไหมอ่ะกว่าจะสร้างซิกแพคขึ้นเลย
โอ้โห
คุณค่ะ
ยากครับ ไม่ทำมันก็ไม่ขึ้นนะฮะ
ขอชื่อด้วยนะพี่อิ๋มครับ
ดูพี่เด็กดอย
นวด พี่อิ่มเด็กดอย
อิ๋ม
อิ่มเด็กดอย
อิ๋ม ไม่จัตวาใช่
ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่าขอบคุณนะครับของใครเอ่ย
อ่ะ
อ่า
ไปเจอกันนะ
ลงสามทุ่มเลยเหรอ
สามทุ่ม
จ้าสามทุ่มครับ
จ้า สู้
เขาว่าไง แล้วพรุ่งนี้เข้าเปล่าคะ
พรุ่งนี้เหรอไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้
ฉันก็ยังไม่ได้
เหนื่อยจัง ก้าวไม่เคยทำ
บาย สวัสดีครับ
บ๊ายบาย จ้า
แต่เราต้องนั่งวินเมื่อวานช้ามาก เด็กนี้
เสื้อด้วย
อืม ได้รองเท้าไม่สวยเลย ใหม่
กางเกงใครก็เขาซักกัน
เหมือน เหมือนด่าเราเลยอะ
อ้าว
อะไรหรอ
กางเกง
โอ้ลงสามทุ่มเลยอ่ะ
กางเกง กางเกงใครเขาซักกันบ่อยๆ
อยู่ไม่ได้อ่ะแล้วสามทุ่ม
มาไม่ได้เหมือนกัน
สามทุ่มเหรอ
ดึกเกินเออ
ไว้วันหลัง
ไม่เป็นไร
บ๊ายบายค่ะ
สามทุ่ม